No Gift Policy จากการปฏิบัติหน้าที่ของ สำนักงานแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2568 ข้าพเจ้านายวรัตน์ ปรึกษาทวีกุลเลขาธิการสำนักงานแห่งชาติในฐานะ ผู้บริหารสูงสุดของสำนักงานแห่งชาติขอประกาศนโยบายไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่และขอประกาศเจตนารมณ์ของผู้บริหารเจ้าหน้าที่ และลูกจ้างทุกคนว่าสำนักงานแห่งชาติเป็นหน่วยงานที่คณะผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างทุกคน ไม่รับของขวัญและของกำนัลชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งในก่อนขณะและหลังปฏิบัติหน้าที่ และการรับนั้นจะส่งผลให้เกิดการทุจริตและรับผิดชอบทั้งในปัจจุบันและอนาคต โดยร่วมกันสร้างวัฒนธรรมสุจริตให้เกิดขึ้นในองค์กรปลูกจิตสำนึก สร้างทัศนคติค่านิยมที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ มีจิตสาธารณะปฏิบัติราชการอย่างถูกต้องโปร่งใสเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ ไม่กระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคล กับประโยชน์ส่วนรวม ไม่รับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินได้จากผู้ใด นอกเหนือจากทรัพย์สินหรือประโยชน์อันควรได้ตามกฎหมายกฎข้อบังคับหรือออกโดยอำนาจ ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย เว้นแต่เป็นการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยทำจรรยา ตามหลักเกณฑ์และจำนวนที่คณะกรรมการปปช.กำหนด รวมถึงการปฏิบัติตนตามมาตรฐานทางจริยธรรมของเจ้าที่ของรัฐ และแนวทางปฏิบัติการให้หรือรับของขวัญหรือประโยชน์อื่นใดของเจ้าที่ของรัฐทุกตำแหน่ง ของสำนักงานแห่งชาติตลอดจนกฎหมายระเบียบมติคณะมนตรีที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมาย ลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อทำดีทำได้ทำทันที ครับ